ภาพปัจจุบันของแช่ม แช่มรัมย์ไปทำหน้ามาแน่นอนค่ะ เปิดภาพปัจจุบันของแช่ม แช่มรัมย์เปลี่ยนไปมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นอดีตนักร้องหนุ่มคนดังแช่ม แช่มรัมย์เขาฝากผลงานไว้อย่างมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหัวใจมักง่าย และเพลงกรุณาฟังให้จบค่ะ หลังจากนั้นเขาก็หายหน้าหายตาไปเลย ปัจจุบันตัวเขาเองผันตัวเองไปทำงานนอกวงการแล้ว และชีวิตของเขาเป็นยังไงมาชมกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ฝากบทเพลงไว้ให้แฟนคลับได้คิดถึงกันอย่างมากมายค่ะสำหรับหนุ่มแช่ม แช่มรัมย์เขามีผลงานเพลงดังให้ได้รับฟังกันอย่างมากมาย อย่างบทเพลงที่แฟนคลับจดจำเขาได้ก็คงจะเป็นเพลงกรุณาฟังให้จบค่ะ ที่สามารถทำยอดวิวไปถึง 30 ล้านวิวเลยทีเดียว ตัวเขาประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่กว้างขวางมากๆค่ะ และเจ้าตัวนั้นมีผลงานอีกหลายบทเพลงที่หลายคนจดจำกันอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสวยใจดำ คนนี้ผมขอ กุ้งแช่น้ำตา เธอก็เหงา และฉันก็เหงา เขายังได้ร้องเพลงประกอบละครอีกด้วยนะคะ เรื่องกิ่งทองกับหมาวัด แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเขากันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวมีลูกชายแล้วนะคะ ก็คือมาตินแชมป์ลันนั่นเอง ลูกทั้งสองเขาหน้าตาดีมากๆเลยล่ะค่ะ ใครเห็นต่างก็หลงรักกันเป็นแถว ซึ่งวันนี้มาชมภาพปัจจุบันของเจ้าตัวไปพร้อมๆกัน บอกได้เลยนะคะว่าเปลี่ยนไปมาก เพราะความหล่อมีแต่เพิ่มกับเพิ่มขึ้นค่ะ